ฮัลโหลสวัสดีสำหรับชาว TheMineGamez ทุกคนทุกท่านนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราก็อยู่ใน Minecraft Bedrock Edition อยู่ใน BunTurngCraft ซีซั่นที่สี่นะครับผมก็วันนี้เราก็พามาเดี๋ยวมีอะไรให้ดูหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะฮะนะครับ เออตรงนี้ใครทำกระจกหลากสีเนี่ยแล้วบินไม่ติด เออนะ เออฝนก็ตกพอดีตอนเริ่มอัดคลิปนี่นะ อืม เป็นที่ดีนะครับ ก็ตรงนี้เป็น tower เป็นหอชมเมืองนะครับ ของฟุกเขาอันนี้ฟุกเขาสร้างไว้ข้างๆบ้านเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ นี่เสียงเกม เอาเสียงเกมดังๆ เออ <laughs> โอเค ก็นะครับ ประมาณนี้นะตัวนี้ มันก็ดูได้ทั่วเลยนะ มันดูได้ไกลไกลอยู่เหมือนกันนะครับ สูงกว่า HyperIce นะครับ ดูอย่างนี้เห็นว่าสูงใช่ไหม เดี๋ยวลองไปดูจากมุมมอง HyperIce ครับทุกคน อ่า ตรงสถานีรถไฟอ่ะ เอ่อ ทำไม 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 ทำไมกดหยุดไม่ได้วะเฮ้ย อ่ะ ขึ้นใหม่ก็ได้ เออ ไม่เป็นไร บ้านผู้รวยนะครับ บ้านรวยผู้ มา เนี่ย เรามองจากตรงสถานีรถไฟเนี่ย มันมองไปเห็นไหม มันครึ่งเสาเองอะนะครับ มันไม่ค่อยสูงอะเออเนาะ ก็ ก็นั่นแหละ แต่ก็ช่างมันเถอะนะ ดูได้พอนะครับ โอเค ตรงนี้เรามีสถานที่ใหม่ที่จะพาทุกคนไปดูนะ ใครที่ติดตามมาตลอดแล้วก็ดู stream บ่อยๆ ก็จะเห็นว่าผมทำอันนี้อยู่นะครับ ซึ่งตอนนี้เราได้เราได้ทำเสร็จแล้วนะครับ มันเป็น มันเป็น เป็นร้านขายของด้วยระบบ redstone นะครับ จัดการด้วย redstone หมดเลย ก็คือเราอยากซื้ออะไร อันนี้ก็จะมีไฟบอกว่าของหมดยังนะ ซึ่งตอนนี้ยังไม่หมดนะครับ ของที่ขายอยู่มี มีห้าอย่างนะครับ ถ้าเกิดขายหมดฝั่งนี้ก็จะมีแปดนะ แล้วน้องก็สามารถเพิ่มได้อีกเรื่อยๆเลยนะครับ จะเพิ่มเท่าไหร่ก็ได้นะ เดี๋ยววันนี้ผมจะซื้ออะไรดี อ่า สมมุติว่าผมจะซื้อ ตรงนี้มันควรจะมี Ender Chest ตั้งไว้ใช่ไหม เราจะซื้อ Ender Chest สักหน่อย เอา Ender Chest สักเท่าไหร่ดี Ender Chest Ender Chest ไว้ตรงไหนดี อ่า ตรง สักมุมเนี้ยตัวหนึ่งนะ ตรงนู้นอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่า แล้วกล่องหนึ่งสิ อ่ะ สองกล่องนะ Ender Chest สองกล่อง อ่า แอปเปิลทอง อ่ะ อยากกินแอปเปิลทองเล่นก็มี ก็ซื้อได้นะครับ เราก็ดูก่อนว่าจะซื้ออะไรบ้างนะ ก็ป้ายก็จะมีบอกทุกอันนะว่าอะไรคืออะไรนะ ตรงนี้จะเป็นที่ อ่ะ ใครทิ้งอะไรเนี่ย โอ้มีคนซื้อมาซื้อ enchant หน้าเราเขาไม่ยอมเก็บอ่ะ ก็จะเรียงไว้อย่างนี้แล้วกัน อ่ะเดี๋ยวเอาไว้ในตัวก่อนแล้วกัน เพื่อจะได้สาธิตอะไรบางอย่างด้วยนะครับ เหมือนเขาซื้อของเน่าแล้วเขาไม่เอาอ่ะ อันนี้จะเป็นสุ่ม enchant นะ จะมีสมุดด้วย มีของพวกเบ็ดพวกอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าเบ็ดจะมีน้อยมาก ไม่น่าจะเกินสิบห้าอันในนี้ แต่สมุดทั้งหมดมีรวมๆแล้วสองร้อยเล่มนะ ไม่รู้จะเหลือเท่าไหร่นะครับ ก็การสุ่มอันนี้มันเป็นการสุ่มสุ่มสมุด enchant เนาะ หนึ่งเพชรสุ่มได้สองเล่มนะครับผม เอาล่ะเดี๋ยวจะซื้อละ เราใส่สัก อืม ใส่สักสิบ สิบห้าเพชรแล้วกัน นะครับ สิบเจ็ด สิบสี่ อ่ะ สิบห้าเพชร นะครับ เวลาเราใส่อย่างนี้ ก็จะมีไฟติดตรงนี้นะว่าของมีอยู่อะไรเงี้ย อ่ะ แล้วเวลาเรากดใช่ไหม หลอดไฟก็จะขึ้นนะครับ เดี๋ยวมันต้องขึ้นถึงสิบห้าหลอดนะ เดี๋ยวขอกดไปก่อน กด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  อ่า สิบเอ็ด สิบสอง อ่า สิบสาม สี่ ครบยังวะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โอเค หก แล้วเก้าเป็นสิบห้า ครบแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะ อันนี้คือเรามีเงินอยู่สิบห้า เนี่ย เรามี เรามีเพชรอยู่สิบห้าเม็ดนะครับ ในนี้ ที่เราจะต้องซื้อ อ่า เราจะซื้ออะไรดี อ่า ทำไม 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 ฝนตกแล้วมันค้าง โอเค ก็เราซื้อ Ender Chest สองกล่องนะ เราเรากดซื้อใช่ไหม เดี๋ยวไฟมันจะไหลนะครับ แบบนี้เลย สวยงามนะครับ แล้วไฟก็ไหลลงเพิ่ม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 เสร็จแล้วไฟติด ก็ได้ละ ไอเทม ประมาณนี้นะ เราจะซื้อสองกล่องนะ อ่ะ ซื้อเพิ่ม แล้วไฟข้างบนก็จะบอกนะครับว่าไอเทมนี้หมดยังนะ อันนั้น สมมติว่าไฟที่ สมมติว่าไอตัว chest ตัว Ender Chest มันดับใช่ไหม ไฟมันดับ แสดงว่าของหมดนะ คือซื้อได้แหละ แต่ของไม่ออกมาแค่นั้นเองนะครับ ง่ายๆเลย โอเค ตอนนี้เรามี Ender Chest สองอันแล้วนะครับ แล้วเรายังเหลือเพชรอีกสิบสามเม็ดในร้าน อ่า ซื้อเป็นทองกินไหม ไอเป็นทองแล้วกัน อ่า ไฟมาละ ไหลลงมายัง โอเค ไหลลงมาละ แอปเปิลทอง อ่า มาเคี้ยวเล่นหน่อย นะครับ งำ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  โอเค ได้สถานะมาแล้ว เออ ป้องกันสองนาทีก็ดีนะ <laughs> โอเค ช่างมันเถอะ แต่ว่า อุ้ย ยังเหลือตั้งเยอะหน่อย เหลือตั้งสิบสองนะครับ เก้าบวกสามเป็นสิบสองนะ เหลืออีกสิบสองแล้ว อยากได้อะไรเอ่ย คิดดิ อยากได้อะไร คิดไม่ออก <laughs> นะครับ โอเค เราสุ่ม enchant แล้วกันนะ เอา enchant ขอ mending ดีๆสักเล่มเถอะ อ่า ปึ๊บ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  ได้อะไรอ่ะ โอ้ enchant เน่า เออ mending จริงนะ แต่เป็นเบ็ด เดี๋ยวนะ ผมว่าผมซื้อ shulker box ดีกว่า เอาไว้ใส่ของให้ฟุกเขา ใส่ของ enchant เน่าๆไว้ นะครับ อ่า มา มาแล้ว ปึ๊บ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  โอเค นะครับ เราก็ อ่า ใส่ของ enchant เน่าๆอ่ะ ใส่ให้หมด ใส่ ใส่ให้หมด เอาไว้เป็นละลายเวลในภายหลังได้นะ ละลายเวลก็คือเอาเวลออกจากของอ่ะ เพื่อจะซ่อมของอะไรเงี้ยนะครับ เหลืออีกตั้งสิบนะครับ เราก็สุ่มไปเถอะ เอาแล้วเหลือเพจสุดท้ายแล้ว เงินจะหมดนะครับ อควา ซิลทอสอีกแล้ว ชาร์ปเดย์สาม เออ เรายังจะลุ้นกับมันอีกไหมเนี่ย เพจสุดท้ายนะนะทุกคน มาลุ้นกันหน่อยแล้วกันนะครับ เพจสุดท้าย มาดูกันว่าจะได้ไหม มา ตึบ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 โอ้ย ได้ไหม เดซิเตอร์สาม อู้เล่มสุดท้าย mending ปะโถได้จนได้
ชาแนลสองร้อยสอง
เออ เดี๋ยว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 พี่นอน เดี๋ยวพี่ไปนอน เออมีเตียงอยู่ตรงนี้ คือแบบ คือจะบอกว่าไงดีอะ คือแบบโชคดีเกินนะครับ คือ เพชรสุดท้ายอะได้ mending อะ เออ ก็ยังไม่หมดนะ ไฟยังติดอยู่นะครับ ยังเหลือเยอะแน่ๆ เออ ต้องบอกไว้ว่าสถานะ mending ยังไม่หมด <laughs> คือ mending มีเป็นสิบเล่มเลยแหละ แต่ว่ามัน สิบในสองร้อยอะนะครับ ก็โอกาสสุ่มสุ่มสักยี่สิบเล่ม อาจจะเจอสักเล่มหนึ่งอะไรเงี้ย ในนี้ผมสุ่มไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าผมก็ได้ mending มาเล่มหนึ่งนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะ กับตู้นี้นะครับ ซึ่งหน้าตามันก็ไม่ได้ดูแย่เนาะ สร้างใหญ่ไปนิดนึงนะ คือมันมีแต่หน้าปัดข้างหลังไม่มีอะไร เดี๋ยวพาไปดูวงจรหลังหน่อย นะครับ คือวงจรหลังมันจะเป็นแบบนี้ เออ ข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็ เออ อย่าไปสนใจเลย อันนี้คือ อันนี้คือวงจรขายของนะ เดี๋ยวพามาดูวงจรเกี่ยวกับระบบการนับเงินหน่อย นะครับ ไอ้ที่ว่าเวลากดปุ๊บเงินลดอย่างเงี้ย เวลาใส่เงินปุ๊บเงินบวกนะครับ ก็คือวงจรตรงนี้ ก็ อาจจะดูเรียบร้อยดีนะ ใครที่ดู stream ก็จะรู้ดีว่าผมนั่งคิดนานมากกว่าจะได้วงจรนี้มานะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะกับ อ่า การสุ่มเอา สุ่มสมุด mending นะครับ ซึ่งได้มาแล้วนะ อ่า ได้มาตั้งเล่มหนึ่งเนี่ย โอ้โห สุ่มตั้งสิบห้าเพชรได้เล่มหนึ่ง ก็ถือว่าคุ้มนะ เพราะมันขาดตลาดอยู่ช่วงนี้นะครับ โอเค ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าชอบลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ อยากให้ผม ทำอะไรมาขายก็บอกกันได้นะ สำหรับคนที่มาเดินครับนะ ไอ้คนข้าง
ชาแนลสองร้อยสองสี่
ถ้าเกิดคนข้างนอกเขาอยากจะ <laughs> อยากเข้ามาเล่นก็ยากเหมือนกันนะนะ อ่า ขอไม่อธิบายเรื่องการรับเข้าแล้วกันนะครับ อ่า โอเค อ่ะ เซิร์ฟหลุดเฉยเลย โอเค ก็ นั่นแหละนะ เดี๋ยวคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะ พบกันคลิปหน้านะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เอา แล้วก็ตอนนี้เป็น หนึ่งจุดสิบสี่จุดหกศูนย์ นะครับผม บ๊ายบาย